ครับ
ขณะที่2นักกีฬาไคท์บอร์ดก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้สภาพร่างกายสมบูรณ์พร้อมเต็มที่ในการสู้ศึกโอลิมปิกเกมค่ะ พาทิตย์ไวว่องเลขาธิการสมาคมไคท์บอร์ดแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงความพร้อมของ2นักกีฬาไคท์บอร์ดก็คือโจเซฟเวสตันรุ่นฟอร์มูล่าไคท์ชายเจ้าของเหรียญทองแดงเอเชียนเกมรวมไปถึงเบญญาภาจันทวันเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมรุ่นฟอร์มูล่าไคท์หญิงค่ะเก็บตัวฝึกซ้อมยาวนานตั้งแต่จบการแข่งขันเอเชียนเกมซึ่งทุกวันก็จะฝึกซ้อมอย่างหนักช่วงเช้าก็จะเล่น weight training วันละ2ชั่วโมงแล้วก็บ่ายเนี่ยจะลงทะเลฝึกซ้อมวันละ4ชั่วโมงค่ะเลขาธิการสมาคมกีฬาไคท์บอร์ดแห่งประเทศไทยก็กล่าวนะคะว่าอุปสรรคในช่วงนี้ก็คือเข้าสู่หน้าฝนทำให้การฝึกซ้อมไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เพราะว่าเวลาฝนตกทำให้ไคท์เปียกแล้วก็จะหนักทำให้บังคับไคท์บอร์ดได้ยากลำบากส่วนสภาพร่างกายของนักกีฬาก็เต็มที่ค่ะขณะที่ฝนเบญญาภานักกีฬาไคท์บอร์ดหญิงก็กล่าวว่าสภาพร่างกายดีขึ้นแล้วก็ฝากแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยในการไปแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ตั้งเป้าก็คือทำให้เต็มที่อะค่ะทำทุกอย่างที่จะทำได้นะคะ แล้วก็เพราะว่าเราซ้อมมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนผล ตามมาทีหลังค่ะ ก็ช่วยเชียร์กีฬาไคท์บอร์ดด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกของพวกเรา แล้วพวกเราก็พยายามเต็มที่นะคะ แล้วก็กีฬาเนี้ยเรารอมา 10 ปีแล้วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนโจเซฟเวสตันนะครับนักกีฬาไคท์บอร์ดชายก็ยืนยันครับสภาพร่างกายนะสมบูรณ์เต็มร้อยครับพร้อมที่จะลงสนามแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยโจเซฟบอกว่าอยากจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งในโอลิมปิกเกมครับแต่ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับโดยการแข่งขันไคท์บอร์ดจะมีระหว่าง 4-9 สิงหาคมนี้ครับโจเซฟเวสตันจะเดินทางไปฝรั่งเศสในวันที่ 22 กรกฎาคม และก็เบญญาภาจันทวันจะเดินทางไปในวันที่ 24 กรกฎาคมครับ